สวัสดีครับ KruThan Farm นะครับ เด็กๆคลอดแล้วนะครับรอบนี้ได้แฝด3ตัวผู้ทั้งหมดเลย นะครับ ไม่มีตัวเมียสักตัวอ้าวทำไมมี4ตัวแล้วเนี่ย <laughs> มันมาเล่นกับเขา นะครับ นี่ แม่นี้ก็แฝด3เหมือนกันครับตัวเมีย2ตัว แล้วก็ได้ตัวผู้1ตัวนะครับนี่กำลังอันนี้คุณหนูหินได้แฝด3นะครับ รอบนี้เราคลอดไปแล้ว3แม่นะครับเดือนมกราคมนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีก1ตัวเนาะเป็นลูกของคุณ นุ่นได้ตัวผู้นะครับตัวเดียว ท้องเบ้อเร่อเลยได้ตัวเดียวนู่น นะครับนั่นน่ะเห็นไหม นะครับตัวผู้เหมือนกันนะเป็นลูกได้พ่อไปเด่นแล้วหัวเริ่มมามีสีน้ำตาลเป็นคอแดงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ตัวใหญ่มาก นะครับดูแม่เขานู่น ยังตัวใหญ่อยู่เลย นะครับ วันนี้เป็นอาหารรอบค่ำนะครับให้ไปแล้วรอบบ่าย 3หมดแล้วนะครับแล้วก็ เด็กๆก็กินหมดเลยอันนี้ชุดแม่พันธุ์สาวนะครับเดือนมีนาเมษานู่นแหละจะได้ปล่อยผสมนะครับ เริ่มเป็นสัตว์หลายรอบแล้วล่ะฮะแต่ว่าเรายังไม่ให้ผสมเพราะว่าเขาตัวเล็กนะครับด้วยที่ว่าเขาเป็น แม่เขาก็อายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ป้อนนมอันนี้ตัวนี้ป้อนคุณครูป้อนนมมานะครับ มาดู อันนั้นก็โดนรังแกเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณตาก็เลยกำลัง ขยายคอกนะครับเนี่ย กำลังเพิ่มเติมคอกเข้ามาเพื่อจะได้ให้ชุดนี้ได้อยู่ซึ่งเราก็จะปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าคอกนี้อาจจะให้ไป อยู่สำหรับ เป็นแม่ที่คลอดลูกเพราะว่าพื้นเขารูเขาเล็กนะครับให้แม่ที่คลอดจะคลอดลูกมาอยู่ตรงนี้ นะครับนี่อยู่ได้นะครับแล้วก็ทำคอกนี้ได้ นะครับเก็บไว้สำหรับทำเป็น แม่ที่จะคลอดลูกเดี๋ยวพุทชุดที่สาวๆชุดนี้ก็อาจจะต้อง มาอยู่ฝั่งนี้ครับ มาอยู่โซนนี้ดีกว่าเพราะว่าดูมันกว้างแต่ว่าคอกนี้ก็เหมาะที่จะอยู่แต่ชุดนี้ น้ำหวานน้ำตาลก็ผสมแล้วนะครับ พอเอาไบเดนออกไป ช่วงที่ไบเดนอยู่ด้วยเขาห่วงอาหาร นะครับ นี่ เริ่มอ้วนแล้วเห็นไหมครับท้องแล้วนะครับนี่ก็มีท้องนะครับ ก็น่าจะไปคลอดสักประมาณเดือนพฤษภาครับชุดนี้ นะครับส่วนแม่นี้จะคลอดประมาณเดือนสัก มีนานะครับจะมีมีนาเมษาอยู่2แม่นะครับที่จะคลอดนะครับ ก็ ตามด้วยคุณยาย คุณยายนมเริ่มมาแล้วนะครับก็น่าจะกุมภาน่าจะคลอด คุณยายนะครับตอนนี้คลอดไป3แม่เหลือแม่หูด่างนู่นแม่ที่ ยังไม่คลอดนะครับก็อาจจะมี1 2 3 4 5 6ครับที่รู้ว่าท้องแน่นอนส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผสมไปกับไบเดนล่าสุดนู่นครับ แม่โน้นแม่โน้น นะครับก็ไปคลอดเดือนมิถุนายน แต่ตัวนี้คุณครูไม่ชัวร์ว่ามีลูกหรือเปล่า เห็นเขาผสมอยู่นะครับแต่รู้สึกว่าไม่อ้วนเท่าไหร่ ไม่เหมือนแม่มีลูก นะครับแต่ก็ยังไม่เห็นกับสัตว์นะครับยังไม่เห็นกับสัตว์เราก็รอลุ้นนะครับสุดแต่ว่าตัวนี้เพิ่งผสมไปเดือนมิถุนายนครับจะคลอด เดือนมิถุนายน ส่วนแม่นี้ก็ท้องนะครับก็คงจะตัวเดียวเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าท้องไม่โตมาก นะครับชุดนี้แม่นี้ แม่ เอาก็อาจจะไปคลอดประมาณสักเดือน เมษาครับตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้สิดู ลุ้นแฝดสอง เพราะว่าท้องใหญ่ นะครับ แต่เขาไม่ค่อยมีสะโพกครับเห็นไหมดูก้นรีบๆนะครับแต่ขนเยอะนะครับขนร่วงดีนี่ท้องมากตอนที่คุณครูเอามาใหม่ๆนะผอมๆ แต่นี่ท้องโตเห็นไหมฮะ ท้องโตเป็นแต่ได้แฝดสามอยู่เนี่ยแต่เนาะ นี่แหละท้องใหญ่ๆ มันเพิ่งสิมาท้องใหญ่ตอนนี้แหละเนี่ย แต่ก่อนก็ผอม ผอมกระหล่องเลยนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นนะครับเดี๋ยวเนี่ยมาดูชุดนี้เหมือนที่คุณครูดูเนี่ยนะฮะก็เห็นไหมฮะ แฝดสามตัวผู้ แต่ว่าแม่นี้นมดีมากแล้วทีนี้นี่คือลูกของไบเดนทั้งหมดครับเป็นลูกผสม เลือดร้อยนะครับนั่นนะ เป็นลูกของไบเดนซึ่งไบเดนเป็นเลือดร้อยอเมริกาผสมกับ แอฟริกานะครับ แต่ว่าดูลูกตัวผู้เขาแต่ละตัวแล้วก็แม่นี้นมดีครับ น้ำนมน่าจะหวานพอลูกสามตัวแบบ ไม่ได้นั่นเลย นะครับ ให้กินได้ทุกตัวแล้วก็นมไม่มีตัวไหนผอมนะครับแต่ว่า เดี๋ยวมาดูหนูหินกันดีกว่า ดูลูกหนูหินดูกระหล่องไปนิดนึงแต่ว่ามีตัวนี้ที่ตัวอ้วนนะครับแต่สองตัวนั้นดูผอมสักหน่อยซึ่งเขาก็ตัวเล็กมาแต่เกิดนะเดี๋ยวคนคงต้องได้เสริมด้วยนมวัวแดงครับเดี๋ยวจะเอานมวัวมา วัวแดง มาเสริมให้เขา นะครับตัวเมียนะครับลูกไบเดนนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็หนูหินก็เป็นแม่ มือใหม่ นะครับ นี่กำลังน่ารักเลยนะครับก็ฝากติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับ KruThan Farm นะครับฟาร์มเลี้ยงแพะลูกผสมบอนะครับใครสนใจแพะก็ติดต่อ คุณครูได้รอชุดนี้แหละฮะโตเป็นสาวค่อยมาดูกันนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง KruThan Farm นะครับ by ครูธันประธรรมนะครับฝากติดตามฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับนี่ดูความน่ารักของแพะน้อยนะครับมีเด็กๆมาให้ทุกคนได้ชมแล้วนะครับ ดูความน่ารักของเด็กๆครับนี่ แฝดสามครับนี่ นะครับ แต่ว่าลูกสม่ำเสมอดีมาก น่ารักแล้วก็สวยมาก ตัวผู้ก็ขายเป็นชั่งกิโลไปครับ ตัวไหน แต่ว่าต้องมาดูตอนโตหน่อย ถ้าตัวไหนสวยๆก็คงต้องคัดไว้ นะครับ เขาสวยนะครับ แล้วก็ดูหน้าอกดูหัวไหล่สินะครับ นี่คือพันธุกรรมของเลือดร้อยนะครับ ที่ส่งต่อให้กับลูกๆเขา โอเคครับผมฝาก คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ